เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ มีอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ผมได้กราบเรียนเชิญซินแสนิ้งนะครับ ซินแสฮวงจุ้ยชื่อดังนะครับ หรือว่าเจ้าของนามนะฮะก็ปรัชญาเปิดฟ้านะครับพอดีผมเห็นท่านลงคลิปสั้นๆ น่าสนใจมากเลยนะครับ ว่าขงเบ้งค่ายกลฮวงจุ้ยรบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคนใช่ไหมครับ ผมก็เลยกราบเรียนเชิญซินแสนิ้งนะครับกูรูฮวงจุ้ยชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ หรือว่าที่มีเพจก็กูรูฮวงจุ้ยนะครับซินแสนิ้งนะครับปรัชญาเปิดฟ้านะครับ ผมก็เลยนัดหมายพอดีสัปดาห์นี้ท่านไม่สะดวกนะครับ ก็เลยนัดเป็นสัปดาห์หน้านะครับ ผมเห็นท่านออกคลิปอันหนึ่งที่ขงเบ้งค่ายกลฮวงจุ้ยรบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งการนำฮวงจุ้ยมาใช้ในสงครามในการทำสงครามกับศึก น่าสนใจมากสัปดาห์หน้ากับสัปดาห์หน้ากราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับกับซินแสนิ้งนะครับซินแสกูรูฮวงจุ้ยชื่อดังนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ผมและป่าวุฒิขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับไปเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับผม